ที่คนอีสานเรียกว่าต้นอีพึ่งนะครับเนี่ย อุ้ยต้นไผ่ต้นไผ่ โอ้โหโอ้โหแต่กล้องตรงนั้นก็มีครับต้นคามต้นคาม โอ้โหใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่ใหญ่โอ้โห
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
มาดูนะครับต้นคามต่อครับข้างหน้านะครับปีที่แล้วถ้า ผมจำไม่ผิดนี่มีแมงคามติดหลายตัวนะครับมาตามมาดูเลยครับมา ลุยเลยครับวันนี้ ตอนนี้อาการเริ่มจะคันๆนะครับ หญ้าคาเยอะเกินครับ กล้องตามไม่ทันเลยนะ อุ้ยต้นไผ่ต้นไผ่ โอ้ ดูดูดูตากล้องดูซูมเข้าไปดูเลยซูมเข้าดูเลย อู้ตากล้องมาอยู่ตรงนี้ นี่ครับติดต้นไผ่นะครับโอ้โหธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะครับ นี่ครับ โอ้โหเห็นไหมตากล้องเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหตากล้องตรงนั้นก็มีครับต้นคามต้นคาม โอ้ โอ้ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตากล้องโอ้โห นี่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 ตัวเริ่มเทิมเลยเนี่ย โอ้ติดเยอะมากครับปีนี้ เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราสวยนะครับ ดูต้นนู้นเดี๋ยวผมดูต้นนี้แป๊บนึง โอ้ ตากล้องมาดูต้นนี้หน่อยต้นนี้ก็ติดตากล้องโอ้ ต้นนี้ก็ติดต้นนี้ก็ติด ต้นนี้ก็ติดเยอะครับ โอ้เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาสอยซะแล้วครับ เดี๋ยวต้องตัดกิ่งไผ่อ๋อเดี๋ยวเราตัดต้นกระถินไปตามมาตัดต้นกระถินดีกว่า เดี๋ยวเราตัดต้นกระถินนะครับเราจะตัดต้นกระถินแล้วเอาไปสอยแมงคามนะครับ ได้ไม้กระถินแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของพานโก้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะถือกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะถือกล้องให้ อ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับติดตามดูอ่ะโก้ไปหาควายต่อเดี๋ยวพานโก้ทำต่อผมเก็บมีดแป๊บนึงนะฮะ มีดก่อน นะผมจัดการเองครับ ไปโก้ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเลขเดี๋ยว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 ให้ต่ออยู่ก่อน เดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆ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 งัดนะ เอาไม่ล่วงสักอย่างนั้น เอาโหลดลงมาแล้วครับโหลดลงมาโหลดละโหลดมาโอ้โหใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่ใหญ่โอ้โห ดูดูดู โอ้โหจับจับจับอืม ใหญ่ใช้ได้นะครับทรงนี้โอ้โหไซส์เบอร์ D เบอร์ C เลยครับตัวนี้โอ้โหไอ้ดำซะด้วยครับจานแดงชอบแบบสีดำๆนี้ โอ้โห นี่นะครับวิธีแพ็กกวางครับเอาหญ้าใส่นะครับนี่เราแพ็คคาป่านะครับสดไม่สดไม่รู้ครับแต่ที่รู้ว่าเรามาล่าเองแน่นอนครับ นี่ครับแม็กมาแม็กมาแพ็กหน่อย นี่ครับแพ็คคาป่าเลยครับนี่ขวดมาด้วยครับแน่นอนจริงๆทีมงานเรา นี่นะครับติดหน่อไม้นะเห็นไหมครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่เราไม่เอานะครับ เพราะว่าปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันไปนะครับไข่ไป มันเล็กเกินไปไม่ใช่ไซส์ไซส์ที่เราต้องการนะครับ ไม่เอาดีกว่านะครับนะดูนะติดตรงนี้ อันนี้ไปติดตามดูต้นคำต่อครับมาทีมงานเราดูต้นคำต่อครับ มาดูติดตามดูข้างบนอีกตัวหนึ่งครับ อ้าวล่วงลงมาแล้วครับ โอ้ไปดูหน่อยครับเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยโอ้โห ไซส์ใหญ่ไหมครับโอ้นี่ของอาจารย์แดงเลยนะครับเนี่ยโอ้โหตัวเริ่มเทิมเลยเนี่ย <laughs> กวางกีครับ กวางกีได้กวางกีหนึ่งตัวครับ มาเดี๋ยวทีมงานเราลุยต่อนะครับโอ้โห ลุยต่อเข้าไปในป่าแล้วครับไม่รู้จักคันครับคืนนี้รู้เรื่องแน่นอนครับ เอาสวยครับ เอาล่วงลงมาแล้วครับ เล็กครับเขาล่างสั้นครับตัวนี้ แมงต่อครับแมงต่อแมงต่อ น่ะได้เยอะไหมตัวอะไรครับ
โต๊ะคุณโต๊ะ
โอ้โห กวางต่อกวางต่อครับกวางต่อกวางต่อมาลุยต่อยักษ์ใหญ่ต่อนะครับ ตัวนี้เหมือนจะใหญ่นะครับ ตัวนี้เหมือนจะใหญ่นะครับ เย่ๆขึ้นแล้วครับโอ้ไม้เหมือนไม่จะไม่ถึงครับ ไม้เราไม่ถึงครับ ทีมงานเราลงทุนมากครับขึ้นไปแล้วครับ ดูนะครับพานต่อขึ้นไปแล้วครับ จะเอาตัวนี้ให้ได้ครับบอก เอาพานต่อจะเอาตัวนี้ให้ได้ครับ โอ้โหโอ้โหบินหรือเปล่าล่วงมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับก็ดูเขาล่างหน่อยโอ้โห ใหญ่ครับมาต่อครับอีกต้นหนึ่งครับ มา เราสอยลงครับ ดูนะครับ โอ้โห หางต้นไม้ครับ โอ้โห มาดูครับมาดูครับ โอ้โห ถึกครับ ดูครับธรรมชาติจริงๆเลยครับ แมงอะไรครับไม่รู้จักครับ อืม เอ้า มีด้วงกว่างด้วยครับมีด้วงกว่างด้วยครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ ข้างบนอีกตัวหนึ่งครับข้างบนอีกตัวหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับตัวตัวผู้ตัวเมียครับ โอ้โหตัวเล็กครับแต่เรายังไม่เอานะครับ ที่ข้างบนนี่อีกตัวหนึ่งครับ นั่นนั่น มันตูดอยู่นะครับ ในสงชบาครับไปเขา เดี๋ยวไปต่อที่อื่นดูไปตามต่อที่อื่นดูนะครับเดี๋ยวเราไปหาเดินต่อ ตามต่อที่อื่นดูครับเอ้า ตัวนี้ก็ติดครับโอ้โหมันย้อนแสงไม่รู้เห็นหรือเปล่า สองตัวเล็กๆนะครับ นี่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 เห็นไหมครับ ติดแขวนลงมานั่นนะครับ นี่ก็ติดเป็นตัวเล็กครับ ไปเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อกันดีกว่าครับ มาต่อครับเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง มาโก้สวย ใส่เลย ตัวเล็กครับตัวเล็กครับจิ๋ว ตอนนี้นะครับเรามาที่ต้นขามอีกต้นหนึ่งเลยนะครับตอนนี้เราเจอตัวใหญ่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะ เขย่านะครับ ค่อยๆเขย่านะครับ เอาล่วงลงมาแล้วครับ ตัวใหญ่ไปไหนกุ๊ก ใหญ่ว่ะ นี่ครับไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวที่ลงมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะต่อโกะมา
เอ้ยกว่านี่เขาหัก
เอามาตามต่อครับมาตามต่อครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับโอ้ล่วงแล้วครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ ไหนไหนไหนมาดูหน่อย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ทั้งนั้น โอ้นี่ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่ครับโอ้สวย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 ไปดูกวางกี้กวางตัวเมียอยู่ไหนโอ้ตัวเมียตัวเริ่มเริ่มเลยครับ โอ้ตัวเมียตัวใหญ่มากครับตัวเมีย ใหญ่จริงๆครับตัวเมีย ตัวเมียเราไม่เอานะครับเราปล่อยคืนธรรมชาตินะครับ ปล่อยให้เขาไปอยู่กับธรรมชาติให้เขาได้ลูกได้หลานนะครับ โอ้ล่วงลงมาแล้วครับ ไหนก็ดูดูดู โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับป่านี้ไม่ได้ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆทั้งสวยๆทั้งนั้นเลยครับ อืมโอเคครับเดี๋ยวจะไปต้นอื่นต่อครับ อันนี้ได้หลายตัวครับ ป่าแมงคามครับป่าคามนะครับดู มีเหมือนจะติดอยู่นี่สองสามตัวครับ อ๋อเป็นตัวเล็กนะครับตัวกี่ครับ อืมนี่ครับ โอ้จะโดนจะโดนจะโดนอ่า โอเค นี่ครับติดต้นคามเล็กครับ ไอ้ป่าแถวนี้ยิ่งอุดมสมบูรณ์ครับนี่ครับแมงทับครับ โอ้สวยงามจริงๆครับ ธรรมชาติยังคงสวยงามเสมอครับ นี่ครับแมงทับ สวยจริงๆครับ คุณค่าควรอนุรักษ์นะครับนี่ โอ้โหสวยสวยงามจริงๆครับ แมงทับ นี่เจอแมงทับสองตัวครับ บายบาย เดี๋ยวไปดู หาดูแมงคามต่อครับ ธรรมชาติจะคงงดงามเสมอนะครับโอ้โห ผมเพิ่งเคยเห็น ตัวใหญ่มากครับ วันนี้นะครับเรามาตามล่าที่ป่าคามนะครับป่าคาม โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ
เอี่ยมใครหลง
โอ้โหโอ้โหเขาพังแล้วกันตัว
เออเราเรามาตกได้เว้ย
โอ้เห็นไหม ไอ้โกโก้ขึ้นนะโก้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 เปียกมาโก้
เรามาตกไงเอาเว้ย
โก้ไปขึ้นมันสะเทือนเลยโก้ไม่หล่นมันนะเออ ใหญ่ขนาดดูวะเดี๋ยวดูดูวะ วะ
มกเขาแว่นะกันว่ะ
เออ เออ
เออ
ใหญ่ขนาดอะ เดี๋ยวเขา
ไปกินมันลงเขาเขาเลย
เดี๋ยวกะ เออ ใหญ่ขนาดอะ ต่อดูหลังหน่อย โอ้สุดยอดจริงๆครับโอ้โหโอ้โหตายแล้วก็ไปใหญ่ บิ๊กจริงๆครับตัวนี้ใหญ่มากครับโอ้โหหกเซนหกโอ้ตกแล้วเว้ยเฮ้ยเว้ยขาฮอกแล้วก็มา หกเซนหกหกเซนเจ็ดได้จะมีครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติหุ้มนะ ตามล่าที่ป่าคามครับตัวนี้ ให้ผู้ช่วยพานโก้ขึ้นไปแล้วครับตัวนี้ นี่ นี่ ต่อโดนรูมันตกเด้อ เออให้โก้ขึ้นบนไปก่อน ไปหักกิ่งมันโก้ ต้องหักอะเขย่าเอาเออเนี่ย นี่เขย่าเลยก็ได้กินยืนตั้งท่านอ่ะ โอ้บิน เขย่าแห้งๆเลย เอา โอ้โหขยันเลยป่ะ อืม มีตัวลงตัวละ ก็มันลงละ ตามล่าที่ป่าคามเอาก็ยากนะครับ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ ดูนะครับตอนนี้ทีมงานเราเจอแล้วนะครับหนึ่งตัว โอ้ล่วงลงมาแล้วครับ ใหญ่ไหมกู้ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
สุดยอดเนาะ โอ้สอดยาวขนาด ทรงยาว หันหลังหน่อย อืมดูดูเนี่ยดูเนี่ยนะเออใหญ่เว้ย ต่อ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ดาราครับดารา อืม เด็ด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 มาต่อต่อต่อ ให้คาป่าครับ ไอตัวแดงหมดเลย นี่ก็พี่ก็ ใหญ่วะ ทรงเนาะ อัดโก้ว่าเจอทรงๆแล้วครับเลยไปตามดูกันนะครับ ดูพันโก้บอกว่าเจอทรงๆแล้วครับโอ้โหติดหลายตัวด้วยครับต้นนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะซูมให้ดูนะครับ
โอ้ยจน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 
โอ้ชนกันครับชนใส่กันบนใส่กันนะครับตอนนี้ เอาเสมอไหนครับมือไหน เอาละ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  เอาเอา เสมอไหน เสมอไหน
ใส่ เฮ้ยใส่อะ
เสมอไหนเอาเอา
เอาละมา
เอาคำ
นี่นี่
คำ เอาเอา คำ เอาละป่ะ
มาละ
เอาละป่ะเอาละป่ะ
เอาละใส่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ตัวนั้นเอาเลี่ยง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดหลายตัวนะครับ ข้างนี้ก็มีหลายตัวนะครับ โอ้โห เยอะครับเยอะครับมาเดี๋ยวเราใส่อ้าวยังสู้อยู่นะครับอ๋อหาโก้ใส่โก้ อืม อ้าว ไอ้สองตัวมันถึงมาลงพัน เอามา ตัวน้อยกันโก้ อืมใจได้อยู่เอาใส่เลยใส่เลย เจอแพนโก้ครับขึ้นนะครับ โอ้ต่อบินละต่อต่อบิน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  ต่อต่อต่อบิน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 จับหน่อยนะโอ้โห ดูดูบิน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 ผมเห็นมันตกแล้วครับ โอ้โห นี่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  โอ้โหตามบินมาไกลครับคุ้มครับยาวด้วยครับ ไหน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 ตัววะไหนไหนเอามาเลี้ยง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 เอาของมาเลี้ยงเลยก็
ตัวนี้สวยด้วยนะ
โอ้โห
นะ
โอ้ยนี่ใหญ่เว้ย
เนี่ย ปอดก็
แพ็ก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 
ไม่ใส่
โอ้ยก็ โอ้นี่เรามา ป่าไผ่ต่อนะครับ ที่ป่าไผ่นะครับ อยู่ไหน เขย่าว่ะ
ตัวไปบ่
เออเล่มเนี้ย บัตรโต๊ะจ้ะ บัตรโต๊ะจ้ะ หล่นละ
ตัวจำตัว
ตกลงมาครับหายังไม่เจอครับ เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วโดนหนีบแล้วครับอืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวเรา ยาวอยู่โอ้เจอได้เจอได้เจอได้โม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  ป่าไผ่ครับป่าไผ่ อ่ะมาลุยต่อป่าหน่อไม้ครับนี่ติดสองสามตัวครับอ่ะจัดการเลยครับพันโกโอ้โหยังไม่ลงยังไม่ลง เขย่าแรงๆหน่อย โอ้โหล่วงลงมาแล้วครับบินก็มี อ่าพันโกว่าเจอแล้ว โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใช้ได้ครับใช้ได้เลย ทรงใหญ่ ดูหลังโอ้ป่าไผ่ครับสุดยอดสุดยอด ป่าหน่อครับป่าหน่อเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู อืม หลายตัวเลยครับหลายตัวหลายตัว หลายตัวใช้ได้เลยครับหลายตัวใช้ได้ ตัวเมียหมดหรือเปล่าเนี่ยอืมเป็นตัวเมียหมดเรายังไม่เอาดีกว่าครับ เราพรุ่งนี้ดีกว่าเราตัวใหญ่มาติดดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ที่ป่าหนอป่าใหญ่นะครับกันต่อไป มอเตอร์ไซค์มา วันนี้ป่าหน่อไม้ครับเราจะมา สิ
กูมันที่ไหน
ป่าหน่อไม้ดึงดึงเลย ยังไม่ตกครับไปตัวใหญ่โอ้ล่วงลงมาแล้วครับล่วงลงมาแล้วล่วงลงมาแล้วโอ้โห มาดูครับตัว ไซส์ใหญ่ไหมครับโอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหไม่ใหญ่ธรรมดาด้วยนะครับ ใหญ่มากด้วยดูหลังหน่อย ใส่พี่บิ๊กเลยครับเนี่ย หลังหลังอือหือใหญ่เลย นี่ครับปลาหน่อไม้ครับ อือหือ สุดยอด นี่ครับปลาหน่อไม้ครับ แพ็ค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 เก็บแพ็คเก็บแพ็คเก็บ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แพ็คสดๆครับป่าครับเก็บแล้วครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ